ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดูภาพของตลาดหุ้นนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยบ่ายนี้มีโอกาสขึ้นต่อไหมคะ
ครับ คือภาพรวมเนี่ยเราเราดูในส่วนของที่ positive ก็คือในส่วนของกลุ่มทิปนะครับวันนี้ขึ้นฟิลิปปินส์นี่ขึ้นเกือบ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
นะครับในส่วนของอินโดนีเซียก็ก็ขึ้นเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างจะทำ new high นะครับคือกลุ่มทิปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยทำท่าจะเบรกแนวต้านทางเทคนิคขึ้นไปเป็นภาวะ
ค่ะ
bullish ขนาดใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาขายเราเยอะมากทั้งสามประเทศเลยของเราโดนขายไป
ค่ะ
สองแสน ล้านนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นเยอรมันเนาะพวกนี้ขึ้นมาเยอะมากปัจจุบันเนี่ยนิกเกอิกับเยอรมันเนี่ยอยู่ในช่วงของการขายทำกำไรของฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันด้วยด้วยตรรกะง่ายๆก็คือปีที่แล้วขายเราปีนี้ขายเขาก็มากลับมาซื้อเรานะครับชัดเจนที่เห็นในตัวตัวตัวค่าเงินนะครับค่าเงินบาทวันนี้ลงมาอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบสองจุดสี่สี่
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าช่วงที่มันแข็งค่าขึ้นจาก สามสิบสองจุดสอง เนี่ยไป สามสิบสองจุดหก เนี่ยจริงๆแล้วปกติเนี่ยเวลาเงินบาทมันอ่อนค่าอย่างเงี้ยมันจะแสดงว่าฝรั่งขาย
ค่ะ
ฝรั่งขายแล้วขนเงินออกใช่ไหมครับแต่รอบนี้ฝรั่งไม่ขายรอบนี้ฝรั่งซื้อด้วยแสดง
กลับมากลับมาซื้อหรือยังคะต่างชาติตอนนี้
อ๋อซื้อมาสองสามสามวันติดแล้วนะครับวันละ สองพัน
ค่ะ
ล้านสองวันพันล้านติดติดต่อกัน
ค่ะ
สองสาม วันละ
เป็นสัญญาณว่ากลับมาซื้อจริงไหมคะเพราะว่าเห็นช่วงหลังเขาเหมือนสลับซื้อสลับขายสลับซื้อสลับขาย
ครับ คือคือประเด็นก็คือตอนตอนสองอาทิตย์ก่อนที่เราเราหุ้นเราทำท่าจะร่วงตรงนั้นแล้วเงินบาทอ่อนจาก
ค่ะ
สามสิบสองจุดสอง ไป สามสิบสองจุดหก กว่า
ค่ะ
คือโดยปกตินี่ฝรั่งจะต้องขาย
ค่ะ
แต่รอบนี้ฝรั่งไม่ขายมันเหมือนกับว่าเขากำลังรอจังหวะเข้า รอในจังหวะที่ค่าเงินเนี่ยอ่อนมาเนี่ยเขาจะได้เข้าได้ได้ได้เงินแลกเป็นเงินบาทแล้วเขาจะได้เยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลงมาเหลือ สามสิบสองจุดสี่สี่ เนี่ยชัดเจนว่าวันนี้ฝรั่งคงยังซื้อซื้ออีกนะครับแล้วก็วอลลุ่มไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันวันวันศุกร์เนี่ยมันบวกเร็ว
อืมค่ะ ค่ะ
มันบวกเร็วมากในช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนปิดตลาดมันก็เลยช้ามาลงไปลบขึ้นมาลบลบแล้วแต่ก็ยืนบวกได้นะครับภาพรวมก็เลยดูดียังดูดีโดยส่วนตัวก็ยังมอง
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ อาจจะมากกว่านั้นอาจจะจะต้องใช้คำว่าระวังขึ้นขึ้นแรงๆครับ
ค่ะ ระวังหุ้นขึ้นแรงๆ จะแรงขนาดไหนคะ พันสี่ร้อย เรามีโอกาสจะเห็นไหมคะ
ก็เราเราผมเชียร์มาตลอดสองเดือนถ้าที่คุยกับคุณหมวยนะครับสองเดือนตรงนี้ก็เริ่มเริ่มมองอีกไปอีก
ค่ะ
step หนึ่งแล้วเอ๊ะมันอาจจะมีแรงๆอีกรอบหนึ่งไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ
ทะลุพันสี่แบบนั้นเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ
โอ้โหตอนนี้นะ
วางไว้เฉยๆวางไว้เฉยๆ
ค่ะ จะต้องแต่ว่าจะไปถึงพันสี่นี่ต้องมีแรงหนุนจากนักลงทุนต่างชาติก่อนไหมคะหรือว่าไม่จำเป็น
ครับ เอาแต่เนี่ยต่างชาติกำลังซื้ออยู่
กำลังซื้อนะคะ
ซื้อซื้อที่ที่แล้วซื้อ
สองพันล้านสองวันติดกัน
ซื้อไป สองเอ่อสองวันติดกันเลย
วันนี้ก็ดูดูลุ้นลุ้นมีซื้อเหมือนกัน
ใช่ใช่นะครับแล้วเดี๋ยวก็แล้วก็มองว่าหุ้นแบงก์ใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำท่าเหมือนอยากจะขึ้นละ
อยากจะขึ้นแล้วเข้ามาติด
มัน เออ
most active เรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะว่าโอเคมันมันมันช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอเคกังวลเรื่องการเมืองเศรษฐกิจชะลอตัว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอ ราคามันมี valuation
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับแบงก์อื่นแบงก์ในอินโดอินโดนีเซียแบงก์ในฟิลิปปินส์กลายเป็นเราถูกอ่ะ
อืม
คือตอนนี้เราเป็นตัวตาม
ค่ะ
ตอนนี้พี่ใหญ่เป็นอินโด
ของเรายัง laggard อยู่ถ้าเทียบของเขา
อ่าก็เก็บเปรียบเทียบกับทางตัวอินโดกับฟิลิปปินส์เราเราเรายังยังมีการเมืองถ่วงนิดๆนะครับแต่สุดท้ายถ้าเครื่องติดเนี่ยสามแบงก์ใหญ่มานี่เปลืองดัชนีเลยนะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้โห แต่หลายๆคนก็อยากจะเปลืองดัชนีเหมือนกันนะคะ
ครับแล้วก็ที่วันศุกร์มันเปลืองดัชนีอันนึงเหตุผลหนึ่งก็มาจากกลุ่มพลังงานขึ้นเยอะนะครับว่าพวกพวกปตทหรืออะไรพวกนี้นะครับเหตุผลหนึ่งก็คือว่าจีนเนี่ยหลังจากลุ้นมาตลอดว่าจะจะฟื้นไม่ฟื้นจะฟื้นไม่ฟื้นสุดท้ายรัฐบาลจีนยอมรับว่าเขาไม่ฟื้นแต่ว่าเขาจะกระตุ้นละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้มันที่ผ่านมาเขาเขาจงใจคือเศรษฐกิจจีนมันไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่ามันร้อนแรงเกินไปทางรัฐบาลจีนก็เลยเหยียบเบรกดึงเบรกมือ
อืม ค่ะ
change เกียร์แบบจนเศรษฐกิจมันลงแรง
ค่ะ
มันไม่ได้เป็น soft landing กลายเป็น hard landing
อืม
นะปัจจุบันเขายอมรับแล้วว่ามันมันมันแรงไปเขาจะเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจละมันก็เลยทำให้เอเชียช่วงนี้ขึ้นค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้กลุ่มพลังงานกลุ่ม
ค่ะ
commodity นะครับมัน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 กลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าจีนฟื้นเนี่ยมันก็ทางเราก็จะได้ประโยชน์เยอะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงนี้เราเองจะต้องมีการเลือกหุ้นในกลุ่มของ global play มากกว่า domestic play หรือเปล่าคะ
ก็คงคละกัน
คละกัน
คละกันคละกันนะครับ
ค่ะ จัดพอร์ตยังไงดีคะคุณสมพงษ์ช่วงนี้
คือหุ้นเด่นในวันนี้เราจะเป็นกึ่งในใน commodity นะครับตัวแรกก็คือจะเป็น
ค่ะ
ไอ อาร์ พี ซี
ไอ อาร์ พี ซี นะคะ มี story ยังไงคะ
นะครับ
ถึงดูตัวนี้น่าจะมีโอกาสเติบโต
คือเขามีโครงการฟิลิปไอ้ไอ้ไม่ใช่ฟิลิปนกนกฟิลิปฟิลิปเอ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือทำมาหลายปีละทำมาหลายปีจนปีห้าเจ็ดนี้เริ่มเริ่มเห็นผลการเห็นผลก็คือว่ามันสามารถลดต้นทุนลงได้นะครับลดต้นทุนในการผลิตลงทำให้บริษัทนี้กระชับทันสมัยมากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้มา
ค่ะ ค่ะ
margin เขานี่เริ่มเริ่มฟื้นละหลังจากที่ซบเซามา
ค่ะ
สามสี่ ปีไม่ยอมฟื้นไม่ยอมฟื้นตรงโครงการนี้สำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเสร็จประมาณห้าแปดแต่ตรงนี้มันก็เริ่มเริ่มรับข่าวละเริ่มรับข่าวว่าโอเคต้นทุนการผลิตลดลงรายได้เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ราคาเองกระโดดคือ
อืม ค่ะ ค่ะ
short term เนี่ยมี buy signal เมื่อเมื่อสามารถยืนสามบาทสี่สิบได้วันนี้เปิดเปิด gap gap กระโดดอันนี้เรียกว่า break away gap นะครับ
ค่ะ
break away gap เป็นสัญญาณ confirm ระยะสั้นๆ trading เนี่ยมองแนวต้านไว้สามบาทหกสิบสี่นะครับแต่ว่า
ค่ะสามบาทหกสิบสี่
target ใหญ่จริงๆมองประมาณสี่บาท
ค่ะ target ใหญ่จริงๆนะคะ
นะครับ สี่บาทถึงสี่บาทยี่สิบนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ารอบนี้ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าอะไรขึ้นด้วยตัวมันดีขึ้นมันก็เลยมันน่าสนใจ
ค่ะ จากพื้นฐานเลยแบบนั้น
มาจากพื้นฐานเอ่อ
ค่ะ
earning มันไร้ราคาหุ้นเลย
อย่างนี้กลยุทธ์ในการลงทุนเราจะ follow buy ได้เลย หรือว่าเราอาจจะต้องรอให้ย่ออีกนิดนึง
ไม่ย่อไม่ย่อเพราะว่าวันนี้วันนี้เปิดกระโดด
ไม่ย่อ
gap
ค่ะ
ซึ่งเราเรียก break away gap คือ break away gap ก็คือว่าเป็นการเปิด gap เหนือแนวต้าน
ค่ะ
อันนี้ confirm ว่านี่คือสัญญาณซื้อ
แล้วจะลงมาปิดแก๊ปไหมคะ
ไม่ปิดไม่ปิด
ไม่ปิดไปต่อ
ห้ามปิด ห้ามปิด
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เด่นเลยขึ้น volume อันดับหนึ่งเลยนะครับวันนี้ก็คือบ้านปู
ค่ะ บ้านปูนี่โอ้โห ถึงสัญญาณเวลาที่ต้องฟื้นตัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันมี buy signal ตั้งแต่ตั้งแต่วันวันวันศุกร์แล้วนะครับเหตุผลเลยก็คือว่า
ทำไมอะคะ ค่ะ
เรามองกันว่าราคาถ่านหินมัน new low ในรอบ สี่ ปีที่เมืองจีนนะครับแต่ว่าราคาบ้านปูไม่
ค่ะ
new low แล้ว
บ้านปูไม่นิวโลแล้ว
แสดงว่ามันราคาพื้นฐานมันละ
ค่ะ
เหตุผลอีกอันหนึ่งก็คือว่าเขาไปทำโรงไฟฟ้า นะครับขายรัฐบาลซื้อซึ่งรัฐบาลซื้อไม่อั้นอยู่แล้วนะครับเพราะเราประเทศเราใช้ใช้ไม่พอนะครับ ในโรงไฟฟ้าเนี่ยมีสัดส่วนรายได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วสามารถพัฒนาเพิ่มขึ้นจากนั้นได้อีกเพราะว่ารัฐบาลเขาซื้อไม่อั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ก็ถือว่าเขา
ค่ะ
diversify ความเสี่ยงออกไปได้ในระดับหนึ่ง และถ่านหินก็ผูกกับจีน ถ้าจีนฟื้นถ่านหินก็จะฟื้นด้วยนั้น
สัญญาณราคาถ่านหินโลกก็ดูเหมือนว่า
จะเริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้น
นะครับ และก็เลยมองจากการที่ไม่มี buy signal เมื่อวันศุกร์นะครับ break break ยี่สิบหกบาทห้าสิบขึ้นมาได้เนี่ย
ค่ะ
ก็มองแนวต้านใหญ่อยู่ประมาณ
ค่ะ
สามสิบบาทประมาณนั้น
แนวต้านใหญ่ประมาณ สามสิบ บาทนะกลยุทธ์สำหรับการลงทุนหุ้นบ้านปูตอนนี้ยังไงดีคะ
ครับประมาณนั้น เราเล่นสั้นไปก่อน เล่นสั้นไปก่อน
อาจจะ รอย่อก่อนไหมคะเพราะก็ขึ้นมาแล้ว
อ่าอ่า คือจังหวะนี้คงคงไม่รอย่อนะ
ไม่รอย่อนะคะซื้อแพงไปขายแพงกว่ายังใช้ได้
ตลาดมัน ใช่ยังใช้ใช้อย่างนั้นอยู่ครับ
ค่ะยังเป็นสโลแกนนี้อยู่นะคะคุณสมพงษ์
ยังตอนนี้จะกลับมาใช้บ่อยๆแล้ว
ค่ะ
หลังจากไม่ได้ใช้มาเกือบปีนะครับ
ค่ะ เพราะหุ้นมันไม่ดีช่วงที่แล้วมันเป็น
อ่ามันมันมันปรับฐานคือปกติโดยทุกรอบนะครับ
ภาวะของหมีหมีหน่อยใช่ไหมคะ ค่ะ
หลังจากที่ดัชนีทำ new high เนี่ย มันจะปีถัดไปมันจะพัก
ค่ะ
พักหนึ่งปี หรือเศรษฐกิจที่มันขึ้นมาร้อนแรงมาก มันจะ drop ลงไปปีหนึ่งแล้วแล้วปีนี้น่าจะโอเคขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองสำหรับบ้านปูเองก็ซื้อแพงไปขายแพงกว่าได้ ไออาร์พีซี
ครับ
ซื้อแพงไปขายแพงกว่าได้
คือโดยปกติแทบทุกครั้งในเดือนเมษาที่มีปัญหา
ค่ะ
คือเดือนเมษาเนี่ยเขาจะไม่ทำนากัน เขาจะมาเดินเขาจะมาเดินขบวนกัน
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ปี ห้าสอง ห้าสาม นะครับ หุ้นจะขึ้นทุกครั้ง ปี ห้าสอง หุ้นขึ้นจาก สี่ร้อย จุดไป เจ็ดร้อย ปีห้าสาม
ค่ะ
นี่ขึ้นจาก เจ็ดร้อย ไป หนึ่งพัน จุดนะครับ โดยหุ้นที่จะขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นหุ้น commodity
ค่ะ
คือก็คือว่าไม่มีโครงสร้างรายได้ที่เกี่ยวกับเมืองไทย คือเมืองไทยเศรษฐกิจยังชะลออยู่ก็ไม่เป็นไรไปหาหุ้นที่มันมีงบการเงินอิงกับเมืองนอก
อืม
ซึ่งก็คือพวก commodity อะครับ
ค่ะ Commodity ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะ laggard ตลาดมาสักพักหนึ่งแล้ว สักสองสามปีนะคุณผู้ชมไม่ขึ้นสักทีนะลุ้นก็ลุ้นนะทั้งๆที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่จะเป็นตัว
สามปีแล้วมั้ง ครับครับ
drive ตลาดด้วยปีนี้มีสัญญาณจะมาไหมคะ
ครับ มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์แต่แต่เรามองมองเล็กเล็กเล็กไว้ก่อน
มีสิทธิ์เหมือนกัน
ยังไม่อยากมองยาวมาก
ค่ะ
ค่อยๆมองทีละ step นะครับ
อ่าค่ะอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ของการตัดสินใจ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการคัดเลือกหุ้นเด็ดให้โดยดูจากปัจจัยปัจจัยพื้นฐานที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวของผลประกอบการนะคะ
ครับ ใช่ครับ
มาดูภาพสั้นๆกันสักหน่อยค่ะคุณสมพงษ์บ่ายนี้
ครับ ครับ
ดูกรอบดัชนีน่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
น่าจะขึ้นต่อ
น่าจะขึ้นต่อเพดานด้านบนนี่
อ่า คือคือหุ้นหุ้นขึ้นแล้วไม่มี volume มันมีอยู่สองอย่าง ก็คือขึ้นแล้วร่วง
ค่ะ ขึ้นแล้วร่วง
เมื่อเช้ามันก็ขึ้นแล้วร่วงไป แล้วก็ขึ้นมาใหม่ ประเด็นหนึ่งก็คือว่า หุ้นขึ้นตอนนี้เนี่ย คนไทยไม่มั่นใจ
กลัวอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนปชก็จะมีการชุมนุมกกบสก็เพิ่งชุมนุมไปแล้ว
คนส่วนใหญ่กลัวตั้งแต่ ยิ่งกลัวยิ่งขึ้น
เออ
มันจะเป็นลักษณะขึ้นแบบปิวๆ
ค่ะ
ก็คือว่าคนที่ขายไปหมดแล้วข้างล่าง พันสามร้อยห้าสิบ พัน พันสามร้อยสี่สิบ
ค่ะ
เนี่ยไม่กล้ากลับมาซื้อ
ขายหมูแล้วนั่งดูอย่างเดียว
เอ่อนั่งขาตาย
ค่ะ
ยืนดูหุ้นขึ้น ซึ่งจะเสียโอกาสมาก
แล้ว แล้วอย่างช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยช่วงท้ายตลาดมีบางวันนะที่ไล่ขึ้นมา Window Dressing นะขึ้นมา
อันนั้นไม่ได้ window dressing หรอก
ไม่ใช่ Window Dressing แต่แต่ขึ้นมาแบบปลิวๆเป็นสิบกว่าจุดเลยนะคะ
เออ เออมันปิวๆอ่ะมันก็คือว่าคนขายมันขายไปหมดแล้วข้างล่าง
วันนี้ก็มีโอกาสปลิวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ปลิวขึ้นปลิวลงคะ
ปิวขึ้นปิวขึ้น
ปลิวขึ้น
ยัง <laughs> เน้นอยู่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นสัญญาณบ่ายนี้ มองเพดานด้านบนให้กรอบอยู่ที่เท่าไหร่ดีคะ
ก็ก็คงมันจะติดแนวต้านพันสามร้อยแปดสิบแปดสิบสองตรงนั้นอันหนึ่งก่อนแล้วถ้าหลุดตรงนั้นได้ก็ปิวปิวไป
ค่ะ ค่ะ หนึ่งสามแปดสองถ้าเบรกได้
แล้วก็ ก็พันสี่แต่พันสี่นี่มันเป็นตัวเลขกลมๆทางจิตวิทยาไม่มีอะไร
เฉยๆ แต่จริงๆแล้วถ้าไปดู
แต่ที่มีนัยยะก็คือพันสี่พันสี่ยี่สิบ
พันสี่ร้อยยี่สิบ ต่างหากที่มีนัยสำคัญ
ครับ
ด้านล่างนะคะ downside risk จำกัดไหมคะช่วงนี้
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะนะคะ
ไม่เยอะอย่างมากก็พัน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 สามหกสิบแปดอะไรประมาณนี้นะครับไม่
พันสามร้อยหกสิบแปด
อ่าไม่เยอะแต่ว่าโอกาสขึ้นสูงกว่าประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
เรามองไป step หนึ่งที่เรามองว่าระวังหุ้นขึ้นเนี่ยก็คือว่าพันสี่ร้อยยี่สิบมันเป็น
ค่ะ อ่า
downtrend ไว้อาทิตย์หน้าจะตี
ค่ะ
downtrend ให้ดู
อ่าเดี๋ยว
อาทิตย์นี้ไม่มีไม่มีให้ดู
คุณสมพงษ์จะมาสดกับเราที่สตูดิโอที่สยามนะคุณผู้ชมวันตอนนี้เนี่ยนาทีนี้เลยเรายืนอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะคะคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆเคียงเนี่ยสามารถที่จะมาดูเราจากรายการ Stop Loss ได้ช่วงเช้า
ครับ ครับ อ่า ผมมาทุกวันจันทร์นะครับ
ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นส่วนคุณสมพงษ์เนี่ยจะมาประจำทุกวันจันทร์ช่วงบ่ายสอง
ครับ
ใครเป็นแฟนคลับนะคะก็แวะเวียนกันมาได้ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้นหนึ่ง
ครับก็คือเราพันสี่ร้อยยี่สิบเรามองไปอีก
ค่ะ
step หนึ่งละ
ค่ะ
มองว่าคืออินโดฟิลิปปินส์มันเบรกไปแล้ว
อืม
พูดได้แค่นี้
ของเราก็เหมือนไม่เบรกสักทีนะของเราชอบไม่ชอบ
แต่ก็คงต้องตามเขาแหละ
ชอบตามเขาแต่เวลาตามที่เราแซงเขาไหมคะ
ไม่เคยช่วงหลังๆเมื่อก่อนเมื่อก่อนเรานำเดี๋ยวนี้เราเป็นผู้ตาม
ค่ะ เป็นผู้ตามอาจจะเป็นเพราะมีเรื่องการเมือง
นะครับครับ ใช่ครับใช่
ถ้าการเมืองนิ่งเนี่ยก็มีสัญญาณที่ดีเหมือนกัน
คือประเด็นก็คือเวลาเราเช็คว่าตรงนี้มันน่ากลัวยัง
ค่ะ
ก็คือเราจะเช็คจากคำถามที่นักลงทุนโทรมาหาผมว่า
ค่ะ
เอ่อน่าน่าซื้อตัวไหน
ค่ะ
ถ้าถามว่าน่าซื้อตัวไหนแสดงว่าใกล้ใกล้จบ
ใกล้จบรอบแล้ว
คือมั่นใจแล้วแต่ถ้าโทรมาถามว่า จะลงยังขายขายดีไหม
อื
มันจะขึ้นต่อ
ม
<laughs> มันจะเป็นลักษณะนี้ครับจิตวิทยาการลงทุน
แล้วตอนนี้เป็นลักษณะไหนคะตอนนี้
ทุกคนกลัวหมดเลย
กลัวใช่ไหมคะ
ทุกคนกลัวหมดเลยนะครับในในใน
ค่ะ
Facebook ไม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องหุ้นแต่กลัวเพราะว่าส่วนใหญ่พอร์ตว่างหมด
อืม
ครับ
ปวดร้าวเหมือนกันนะคะเวลาพอร์ตว่าแล้วหุ้นขึ้น
นี่มันนี่มันคือจิตวิทยาการลงทุนนะครับที่แบบคุณตลาดมันกลัวเมื่อไหร่หุ้นมันจะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สุดท้ายนะคุณสมพงษ์อยากจะให้ทิ้งท้ายฝากแฟนๆของคุณสมพงษ์ในรายการนิดนึงนะคะว่า
ครับ ก็ที่หน้าก็มาดูมาดูแล้วเดี๋ยวมาตี
ค่ะ
trend line สดๆให้ดูในรายการเลยนะครับแล้วว่า
ค่ะ
รูปนี้เป็นอะไรเป็นอันนี้เป็นดาบปักวิญญาณอันนี้เป็นอีกาสามตัวอะไรเงี้ยให้ดูเลยสดๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะสดๆในรายการนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆกับสยาม
ครับผมครับ มายืนรอดูก็ได้นะครับว่าตรงนี้เป็นห้องกระจกชั้นหนึ่ง สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับคนเต็มเลย
ค่ะ มองเห็นทะลุปลุกโปร่งเลยนะคะก็คุณสมพงษ์มาประจำทุกวันจันทร์ในช่วงบ่ายนะคะแต่ว่า Stop Loss ของเรามีเช้าบ่ายเย็น
<laughs> ครับ ครับผมครับ
ช่วงเย็นนี้ก็ยังมีรายการสดนะคะ ในช่วงสักเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีปิดตลาดพอดีเลย
ครับ
ช่วงเย็นก็จะเจอกับคุณบัณฑิตประทุมตานะคะ แล้วก็เช่นเคยเราเข้มข้นกันนะคะ วันนี้ครบถ้วนนะคะคุณสมพงษ์คะหุ้นเด่นก็แนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณสมพงษ์มากเลยนะคะ
ครับ ยินดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมนะคะ หยุดหลงทางในตลาดหุ้นค่ะ พร้อมทำการบ้านไปกับกองทัพนักวิเคราะห์ที่จะมาสดในรายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้น สดจากที่สตูดิโอที่สยามเช้าบ่ายเย็นเจาะลึกให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกทีในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ